สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูนกกันนะครับ เป็นนกกวักนะครับ ก็รู้สึกแปลกใจนะครับที่เห็นนกกวักนะครับ มาหากินตรงวงเวียนหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ดูเชื่องมากนะครับ ไม่กลัวคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่นะครับ โดยทั่วไปนะครับ นกพวกนี้ก็จะหากินตอนเช้าๆ แล้วก็ตอนค่ำๆนะครับ ก็เป็นนกตามธรรมชาตินะครับ เดินเข้าไปตรงกระถางต้นไม้ผมแล้วนะครับ ลักษณะนะครับของนกกวัก หลังของเขาก็จะเป็นสีดำเทานะครับ ขายาวนะครับ ขายาวแล้วก็นิ้วยาวนะครับ ท้องก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวก็สั้นนะครับ หางสั้นนะครับ เวลาเดินนะครับ ก็หางก็จะกระดกชี้ตรงนะครับ ปกตินกพวกนี้ก็จะหากินตามริมหนองคลองบึงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็แปลกใจนะครับ เห็นเขามาเดินหากินที่โล่งๆนะครับ ตรงหน้าบ้านนะครับ เข้าใกล้ได้เลยนะครับ เชื่องมากนะครับ ตอนนี้ก็ห่างผมแค่ไม่ถึงเมตรนะครับ นกตัวนี้ ก็เป็นนกที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ตามคลองตามบึงนะครับ ก็อาจจะหลงนะครับเนาะ หลงพัดหลงมาหากินแถวนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับ